เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับผมไปเจอกระทู้หนึ่งน่าสนใจใน pantip มากเลยเขาบอกว่าเขาจับได้ว่าสามีซื้อบริการกับสาวคนเดิมถึง2ครั้งจะสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทั้งกับสาวบริการและสามีได้ไหม ก่อนอื่นนะฮะว่าจะมาดูว่าฟ้องได้หรือไม่ได้เนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าเกณฑ์ในการฟ้องคดีในประเทศไทยเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ระหว่างเอกชนนะครับฟ้องเอกชนด้วยกันเนี่ยแบ่งเป็น2ลักษณะคือคดีแพ่งและคดีอาญา ในส่วนของคดีแพ่งนะครับเราจะต้องถูกโต้แย้งสิทธิ์ตามมาตรา 55 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งซึ่งคำว่าการโต้แย้งสิทธิ์นี้นะครับแปลจากไทยเป็นไทยเนี่ยก็คือว่าการกระทำนั้นเนี่ยมันเกิดความเสียหายกับตัวเราอย่างเช่นนะครับ เราอยู่ๆเนี่ยเพื่อนบ้านเอาหินก้อนใหญ่ๆมาตั้งหน้าบ้านเราทำให้เราขับรถออกจากประตูหน้าบ้านไม่ได้ตรงนี้เราสามารถฟ้องได้แม้จะไม่มีความผิดทางแพ่งก็ตาม แต่ในส่วนกฎหมายอาญานะครับการที่เราจะฟ้องได้เนี่ยเราจะต้องเป็นผู้เสียหายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา2อนุ4เนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นบุคคลที่ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำความผิดทางอาญาฐานใดฐานหนึ่งฉะนั้นนะครับกรณีเดียวกันถ้าเพื่อนบ้านเนี่ยเอาหินมาตั้งหน้าบ้านเราเนี่ยแม้ว่าเราจะได้รับความเสียหายนะครับแต่ในทางกฎหมายอาญาเนี่ยเขาไม่มีระบุความผิดไว้แบบนี้เราฟ้องคดีอาญาไม่ได้นะครับ ต่อมาครับเรามาเริ่มจากคดีอาญากันก่อนการค้าประเวณีจัดเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีพุทธศักราช 2539 โดยตัวของสาวขายบริการเองการกระทำความผิดลักษณะการขายบริการเนี่ยจะเข้าข่ายอยู่3ลักษณะด้วยกันซึ่งไปดูพฤติการประกอบร่วมด้วยนะครับอย่างแรกคือเป็นคนที่ติดต่อหรือชักชวนบุคคลเพื่อการค้าประเวณี ซึ่งโทษตรงนี้นะครับจะเป็นการปรับไม่เกิน 1,000 บาท กรณีที่2ครับ ตัวของสาวขายบริการเองให้บริการในการเข้าไปมั่วสุมในการค้าประเวณีไม่ใช่เฉพาะของตนเองแต่เป็นผู้อื่นด้วย กรณีนี้นะครับก็มีโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับกรณีที่3นะครับมีการให้บริการที่โฆษณาหรือเผยแพร่ไปยังสาธารณะเกี่ยวกับการค้าประเวณีเช่นอาจจะมีกลุ่มไลน์นะครับมีการทำเป็นโปสเตอร์โฆษณาตนเองกรณีนี้เนี่ยต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่6เดือนถึง2ปีหรือปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งการที่ตัวของผู้หญิงคนนี้นะที่สามีไปซื้อบริการเนี่ย จะมาฟ้องคดีอาญากับผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นไปไม่ได้เลยเนาะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายจากการที่ผู้หญิงคนนี้ไปค้าบริการแต่นะครับ ผู้หญิงคนนี้นะสามารถที่จะไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาทำการจับกุมแล้วให้พนักงานอัยการนะครับดำเนินการส่งฟ้องคดีต่อไปอันนี้ทำได้ครับ ในกรณีของสามีครับ ปกติแล้วนะครับ ในพรบฉบับนี้ผู้ที่ซื้อบริการจะไม่มีความผิดนะครับ เว้นแต่กรณีอายุของคนที่ขายบริการต่ำกว่า 18 ปี อันนี้จะมีปัญหาได้ครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของคดีแพ่งนะครับ การจะฟ้องคดีแพ่งตรงนี้ถ้าจะฟ้องได้ก็น่าจะเป็นตัวของสามีอย่างเดียวนะครับ โดยเราจะตีความว่าหญิงขายบริการเนี่ยคือชู้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 1523 วรรค 2 เราจะพูดถึงฉบับใหม่แล้วนะครับ เขาจะบอกว่าคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเรียกค่าทดแทนจากผู้ซึ่งล่วงเกินคู่สมรสไปในทำนองชู้ หรือแสดงตนเป็นชู้ได้นะครับ ซึ่งการที่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากชู้เนี่ยไม่ใช่อยู่ๆจะเรียกก็เรียกนะครับ จะต้องมาฟ้องหย่ากันก่อน ซึ่งการฟ้องหย่าเนี่ยก็จะเป็นไปตามเหตุการฟ้องหย่าในประมวลกฎหมายแพ่งครับมาตรา 1516 อนุ 1 คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจิน ซึ่งในปัจจุบันนี้จะเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการยอมรับการกระทำของผู้อื่นเพื่อสนองความใคร่ของตนเอง หรือผู้อื่นเป็นอาจิน ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะมีเน้นคำว่าอาจิน นั่นหมายความว่าถ้าอยากจะฟ้องเขาว่าเป็นชู้จริงๆเนี่ยจะต้องมีการพิสูจน์นะครับว่าการกระทำลักษณะนี้ เป็นอาจินคือบ่อยครั้ง 2 ครั้งเนี่ยอาจจะไม่บ่อยพออาจจะต้องเป็น 3 4 5 ครั้งติดกันเป็นประจำ ซึ่งการสืบพยานเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความลำบากแล้วก็ซับซ้อนเนาะเพราะอาจจะต้องไปเอามาจากข้อมูลในแชทไลน์นะครับหรือว่าแอบถ่ายภาพตอนที่ไปเจอกันว่าไปเจอกันบ่อยไหมซึ่งแน่นอนครับถ้ามีเหตุถึงการฟ้องหย่าเนี่ยมันจะกระทบนะครับถึงเรื่องของครอบครัวนะครับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลทั้งสองคนด้วย ซึ่งพอมาถึงตรงนี้นะครับมันก็เข้าข้อสรุปตรงที่ว่า จริงๆแล้วนะครับผมเห็นด้วยกับหลายกระทู้ที่แสดงความคิดเห็นนะครับไปในทางว่าถ้ารับไม่ได้ยังไงค่อยเลิกกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะ ตัวฝ่ายหญิงนะครับน่าจะไปคุยกับฝ่ายชายว่ารับในพฤติกรรมลักษณะนี้ไม่ได้เพราะอาจจะกลัวเรื่องโรคติดต่อหรือว่าปัญหาอื่นที่จะตามมา ถ้าสมมติในที่สุดฝ่ายชายเนี่ยรับไม่ได้จริงๆนะครับก็หย่ากันแบ่งสินสมรสกันให้เรียบร้อยเลยมันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจแล้วก็เสียเวลาในการไปฟ้องคดีด้วยครับวันนี้จบลงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ